สวัสดีด้วยกันนะครับผม Bird Basic นะครับผม อ่ะวันนี้ก็ จะ มาเสนอ riff เบสเพลงสิบลำดับสิบเพลงนะครับเพลงของเบสที่เดิน แล้วทำให้รู้สึกว่า มันสามารถพัฒนาและ apply ใช้กับเพลงอื่นได้และสามารถ อ่านทำนองเพลงที่เราจะแกะในอนาคตได้นะครับเพลงที่หนึ่งเลยก็ Lady Mama นะครับก็คือเพลงนี้ผม แนะนำเพราะว่าเพลงนี้ผมเป็นเพลงที่ผม อาจารย์ให้ลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันมันและสามารถทำให้เรา เล่นจังหวะในการเล่นกับบทเพลงนั้นให้ดูแน่นได้นะครับกับบทเพลงเพลงนี้นะครับอ่ะ เพลงนี้อยู่ในสเกล G อ่ะ G อ่า B flat major นะครับแต่ว่าเป็นคอร์ด G minor เฉยๆ อ่าโทนกลางจะเป็นคือมันเป็นคีย์ major แหละครับแต่ว่ามันแค่ขึ้นคอร์ด minor อ่า อ่าคอร์ดที่อะไรคอร์ดที่หกนะครับ อ่ะ เริ่มต้น move จะมีอยู่แค่หลักๆจะเป็น ฮะ เดี๋ยวจะนิ้วไม่ผมผมจะไม่ fix นิ้วเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่ให้ให้เราเห็นไหมเพลงนี้เราจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะขึ้นนิ้วอะไรได้สมมติว่าขึ้นนิ้วหนึ่งมันก็จะเล่น นะ นะครับมันจะลำบากถ้าเราขึ้นตรงนี้ปุ๊บผมขึ้นนิ้วสี่อะนะครับมันจะอยู่แค่ตรงนี้ อ่าใน G minor นะครับ อ่า พอได้ปุ๊บ ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เดินเป็นจังหวะโซ อ่ะช้าๆนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะลองใช้กับเพลง เมื่อกี้นึกว่าเล่นกีตาร์ <laughs> รวบไปทันอ่ะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าคราวนี้เราจะ apply ยังไงอ่ะคราวนี้ถ้าอย่างเล่นสามชิ้นเนี่ยมันมันจะสามารถแบบเฮ้ย groove ออกมามันเป็น groove มี G minor เนี่ยครับ G minor อ่ะเป็น pentatonic นะครับอ่ะลองเล่นสไตล์ผมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับมันสามารถมันจังหวะมันทำให้เราคิดลูกตึ๊ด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 ออกมาได้เพลงนี้ผมเลยแนะนำนะครับเพราะว่ามีสมาชิกหนึ่งเลยก็มาถามว่า อยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่ซ้อมเป็น riff อ่าเป็นแบบ groove ออกมาได้ อ่าเหมือนกับเพลงอ่านางนางแมวเหมือนกัน ถ้าเพลงนี้เสร็จปุ๊บเพลงต่อไปที่ผมแนะนำใน riff สิบอันดับเพลงที่ผมใช้ฝึกในการกรุ๊ปประมาณนี้นะครับ เพลงต่อไปก็คือ อ่ะคุ้นๆและของไมเคิลแจ็คสันนั่นเองนะครับแล้วผมจะมาอธิบายว่าเพลงนี้ ฝึกแล้วได้อะไรนะครับฝึกเพลงนี้แล้วปุ๊บจะได้ groove ในการคิด เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเล่นข้างใน นะมันดูอ่ะถ้าผมลองเล่นข้างในแล้วอ่ะเพื่อนๆลองสมมติว่าฝึกปุ๊บเราเริ่มเล่นกับมันได้แล้วอ่ะ อ่าก็เริ่มเล่นเริ่มเล่นนะครับ ก็คือ เพลงนี้ผมจะมี backing track ให้แล้วก็ โน้ตให้นะครับ หรือว่าเอ๊ะผมไม่ได้ทำ tab ไว้ แต่ถ้าถ้ายังไงแล้วถ้าอยากได้ tab ก็พิมพ์ไปใน ใน ข้อความข้างล่างก็ได้ว่าอยากอยากได้ลอง tab บ้างนะครับ แต่ก็น่าจะมีใน YouTube อยู่นะครับอ่ะแต่ tab ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราลองเล่นหมดเพลงปุ๊บมันจะมีตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น อ่ะ แม้ผมก็จะเล่นอยู่แค่ในหลุมเดียว นะครับไล่เหมือนเดิมเลยแค่คู่แปดมัน ฮะ เริ่ม apply ในเรื่องของการใช้กับเพลงอื่นดูบ้าง สมมติว่าเพลงที่มันมีตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกเงี้ย อ่าแต่อย่าลืมว่าการเล่นลูกของเบสเนี่ย ถ้าเราเล่นเล่นเยอะไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าลกเหมือนกันนะ <laughs> เล่นประมาณจังหวะสามยกจังหวะสี่เนี่ยกำลังดีนับหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่งเงี้ย มันคือเหมือนกับการเราหายใจ หายใจเข้า แล้วก็ออกออก แล้วก็เข้าสลับกันทั้งนั้นแล้วมันมันก็จะเหมือนกับจังหวะ เวลาเราหายใจเข้าหายใจออกเหมือนกันนะครับในการฝึกเบสนะครับทั้งนั้นแล้วเพลงนี้ก็เพื่อนเพื่อนสมาชิกลองฝึกดูนะครับสำหรับอ่าคนที่ตามก็คือเคยมีถามหนึ่งว่าทำไมเอ่อ พี่เอ่อพี่เบิร์ดเลยกัน อ่าเรียกอาจารย์เบิร์ดอ่าพี่เบิร์ดทำไมไม่ค่อย cover เพลงเลยอะไรเงี้ยผมจะ ไม่ค่อยเป็นสาย cover เท่าไหร่นะครับแต่นานๆทีก็อาจจะมีบ้างอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าคือผมแนะนำให้ให้ฝึกดีกว่านะครับในการเล่นดนตรีให้มันมีความสุขให้มันถูกต้องอยู่ในกติกาของเราสายปั่นมากก็ อะไรเงี้ยมันอาจจะ มันอาจจะดูเท่แต่ว่าความสุขของเราจะมีหรือเปล่าเราก็ต้องไปคิดเอานะครับโอเคทั้งนั้นคลิปนี้ผมเบิร์ดเบสิกขอจบแค่นี้นะครับกับเพลงนี้นะครับแต่ตอนท้ายจะมันหน่อยนะจะมีให้หยุดด้วยนะครับ อ่า อ่า ก็ว่าไปนะครับโอเคเราไปฝึกกันนะครับโอเคเพลงนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ